โชว์ดิ ไปน้ำมันเบิดไปรถพ่อน้ำมันเบิดโอ้ ไปซื้อน้ำมันมาได้แบง ไม่ไปเลยกลับบ้านแล้วไปซื้อน้ำมันมาเลย เดี๋ยว ตายแล้วครับโอ้ น้ำมันเบิด กลางธงครับ เป่าถังก่อน โอ้ย ลองมาอีกรอบครับ ยังดีครับที่เบาะเป็นลิเวอร์พูล บ่ติดเลย ตายแล้ว โอ้ จันครับวันนี้ ตายแล้ว โอ้ พ่อมาอยู่ได้แล้วพ่อ มาอยู่ได้แล้ว มาอยู่ได้แล้วมาอยู่รถนะ เร็ว มาอยู่ด่างได้แล้ว โอ้ตายพี่น้องเอ้ย น้ำมันรถเบิด ให้ลานด้วย มาอยู่ได้เร็ว อู้ตัดเนี่ย มีคนมาขึ้นเอาอะเลี้ยงไว้แล้ว โอ้ โอ้ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ดันเอาครับ โอ้ หามึงเอ้ย มาดันได้มาดันหลังให้นะ เร็วเร็วเร็ว ไปจอดไว้หนทางพุ่น เชฟแบงค์กำลังไปเอาน้ำมันอยู่ครับ มันอยู่ด่างกันนะลูก เอา ไป น้ำมัน รถน้ำมันเบิดครับ โอ้ตายแล้วนี่ครับคนอยู่ ฮะ ไหนผู้ โอ้ ตายตายตาย น้ำมันเบิดน้ำมันเบิดอยู่กลางทงเลยครับพี่น้องเอ้ย เอาจอดให้ทางนะครับหลานหน่อยคนอยู่ อยู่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  โอ้ โอ้ ตายตาย แกฮอดแล้วแกฮอดแล้ว โอ้ เดี๋ยว อยู่อยู่อยู่ โอ้ ตายผู้เมียแล้วนะ โอ้รถน้ำมันเบิดครับพี่น้อง อยู่กลางทงเลย น้องขวัญมาว่าซอยพี่ผู้อยู่นะเว้ย ไอ้ผู้ไป ตายแล้วผู้เศร้าของหอแล้ว อยู่ผู้อยู่ น้องขวัญมาว่าซอยพี่ผู้อยู่นะ เร็ว โอ้ ตายแล้วผู้ เอาแล้ว โอ้ตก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  อยู่ผู้อยู่ ตาย โอ้ มาแล้ว เออ น้ำมันหมด
โอ้ย
ไม่ดูน้ำมันเลยเนาะ
ไอ้แบงก็บ่ว่างเนาะงากะคูด
บ่
ใส่ขาได้บ่ลูกมั้ง แค่เกาเดียวขาไป
โอ้ย
ใจเลย
เออ เฮ้ยเขียววัง เฮ้ย
บ่ได้สิ่งเลยเนาะน้องพัดบ่ได้สิ่งไตกันแท้เลยบ่
มักบ่แต่งแท้
ฮะ
มักแต่งแท้บ่
พูดตะกี้พูดจะยุ่งตัวอันนั้นติ
เกียบตกว่ะ มาแล้วครับ <laughs> เชฟน้ำมันมาแล้ว จะบาทอ่ะ
30 บาท
30 บาท โอ้
เข็นแต่นู่นมาเหรอ
เออ
หรือว่า
ไม่ติดล็อกน้ำมันหมด ติดก่อน
ขี่ไม่ดูน้ำมันไง
หมดน้ำมันหมด <laughs> ไม่เหลือหรอก มันก็เป็นสีนี่วะ
95
95แล้วเอาทาเติมน้ำมันนะขอทาเติมน้ำมันนะ โอเค เอาคือบ่หอยไว้
อะไรเนี่ย
เอาหอยไว้มันเก้าบนนะเอาเนี่ย
มันหัวแล้ว
เอาได้ทัดใส่อยู่
มันหัวแล้ว
มันยังดอกเอาไปหอยไว้เดี๋ยว ถือได้อีก
มันหัวแล้วไหม
เออมันยังดอกเอาเนี่ยใส่อยู่ เอาหอยไว้นะ
เอาเกี่ยวกับ ผมปิดถังน้ำมันได้ยังน่ะ
ติดแล้ว
ไหนทาซิติดไหม
ติด
ถ้าไม่ใช่ว่า
เออ เออ
เสียม
เอา เกียร์
เอาเสียมเนี่ย
เอาเวลาถือที่ละเราบอกไปครับน้อง กับแม่กัน
ไปก่อน
ไปฝั่งนู้นนะ โอ้โห น้ำมันเบิดอีหลีครับพี่น้อง <laughs> อะไรมันมาเติมไปได้เลย <laughs> เฮ้ยหมอบพี่หมอบเฮ้ย แม่งระวังมันล่มเสียมทักทางเด้อน่ะ